กับครูน้อยฐานพัฒน์นะคะ ก็คือช่อง Inner Source Podcast และ YouTube นะคะ ในวันนี้เนี่ยครูน้อยจะมาแชร์เกี่ยวกับในเรื่องของกฎข้อที่ 2 ก่อนที่เราจะเริ่มโทรหาลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์ เพื่อความสำเร็จนะคะ เป็นการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันนะคะ กฎข้อที่ 2 ก็คือให้คุณตรวจสอบแรงผลักดันของคุณเองนะ คุณได้ตั้งเป้าหมายความสำเร็จของตัวคุณไว้เช่นไร นะคะ อย่าตั้งเป้าหมายเพียงแค่เป็นเป้าของบริษัท นะ เพราะว่าความสามารถของคนเราเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่สิ้นสุด สามารถทำได้มากกว่าที่บริษัทกำหนดไว้ แต่ให้มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะ ยกตัวอย่างข้อที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ยให้คุณเนี่ยกำหนดจำนวนสายโทรศัพท์ที่เราจะติดต่อหาลูกค้า ที่เราจะโทรออกหาลูกค้าในแต่ละวัน ว่าเราจะโทรกี่คน เราจะโทรกี่สาย เช่นในวันนี้ ครูน้อยจะโทรหาลูกค้าให้ได้100สาย ซึ่งหมายความว่าเป้าหมายเนี้ยนะทำให้ครูน้อยเนี่ย เปิดโอกาสให้ตัวเองนะได้พูดคุยกับลูกค้าได้มากขึ้นนะเพิ่มโอกาสในการปิดการขายมากขึ้น และทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักผลิตภัณฑ์ที่ครูน้อยเนี่ยได้นำเสนอนะคะและผลลัพธ์ที่ตามมาก็คืออะไร เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้น เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีการพัฒนา เพราะเวลาที่เราโทรหาลูกค้าเนี่ยนะคะ เราได้มีการพัฒนาทักษะโดยที่ไม่รู้ตัว 1 เช่นทักษะการพูด 2 ทักษะการฟัง 3 ทักษะการวิเคราะห์ลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์ 4 ทักษะการปิดการขาย 5 ทักษะการยกตัวอย่าง 6 ทักษะการเปรียบเทียบอธิบาย คือทุกอย่างเนี่ยนะคะที่เราได้คุยกับลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเป็น experience เนี่ยเป็นประสบการณ์นะเป็นการ learning เป็นการเรียนเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าถ้าสมมุติว่าอนาคตเราเจอข้อกังวลใจที่เราจะเจอกับลูกค้าเนี่ยข้อถัดไปข้อใหม่ๆขึ้นมา เราสามารถจัดการปัญหาได้นะคะ ข้อที่2ก็คือให้คุณตั้งเป้าหมายว่าในแต่ละวันเนี่ย เราจะนัดลูกค้าได้กี่ราย เพื่อที่จะมีการ follow up ต่อเนื่องทุกๆวัน สมมุติว่าวันนี้ครูน้อยอยากจะ โทรหาลูกค้าเพื่อให้มี การนัดหมายเพื่อที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อในวันพรุ่งนี้ประมาณสัก10ราย นะคะครูน้อยก็จะตั้งพรุ่งนี้ฉันต้องมีนะวันนี้ฉันต้องโทรหาลูกค้านะเพื่อให้มีเป้าที่จะติดตามลูกค้าขอคิดดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอปรึกษาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยสัก10รายเพื่อที่เราจะมีโอกาสในการเพิ่มยอดขายนะคะแล้วก็มีกำหนดด้วยกำหนดว่ายอดขายในวันนี้ในแต่ละวันน่ะครูน้อยต้องได้กี่สาย นะคะยกตัวอย่างเช่น ฉันได้นัดหมายลูกค้าละ5ราย แต่ยอดขายในวันนี้ ฉันจะได้ประมาณสัก 20,000 บาทต่อวัน นั่นหมายความว่าฉันจะได้รับค่าคอมมิชชั่นประมาณสัก 3,000 บาทต่อวัน อันนี้คือวิธีการตั้งเป้าหมายนะคะให้ตั้งยอดประจำวัน แล้วก็ยอดติดตาม ผล รอคำตอบจากลูกค้าในทุกๆวันด้วย นะคะเพราะเป้าหมายเนี้ยจะทำให้คุณมีแรงผลักดัน และทุ่มเท ในการทำงานเพิ่มขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในขณะเดียวกันที่เราคิดถึงจำนวนเงิน คิดถึงเป้าหมาย เราจะเชื่อมโยงในความคิดเลย สมองจะเชื่อมโยงในความคิดถึงว่าสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราฝัน สิ่งที่เราต้องการ อย่างเช่น เราอาจจะต้องการบ้านรถ ต้องการเงินเก็บสักก้อนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเรามีการตั้งเป้าหมายในแต่ละวัน นั่นหมายความว่า เงินเราก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ความฝันในอนาคตที่เราตั้งเอาไว้จะได้เป็นจริง นะคะ ข้อต่อไปข้อที่3ให้คุณตั้งเป้าหมายเป็นเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำได้ นะ ให้เหนือ กว่าที่เราตั้งไว้สักประมาณ 10-20% ยกตัวอย่างเช่น นะคะวันนี้เป้าหมายที่ครูนัดหมายให้ลูกค้าได้ประมาณสัก10คน แต่ในใจครูจะคิดไว้ว่า อยากจะทำให้ได้สักประมาณ12รายก็คือเพิ่มขึ้นสักประมาณ20คน นะซึ่งเป็นการท้าทายตัวเอง แอบท้าทายในใจลึกๆเพราะบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดเป้าหมายตัวเองให้คนอื่นฟัง นะก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีให้เราแอบคิดเป้าหมายเพราะนั่นหมายถึงว่าเรามีการพัฒนาฝึกฝนตัวเองให้มียอดเพิ่มขึ้นทุกวัน ทำไมบริษัทถึงต้องตั้งยอดเพิ่มขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าในแต่ละวันแต่ละเดือนที่คุณทำงาน สมมุติว่าคุณเป็นเด็กใหม่เดือนแรก2เดือนแรก3เดือนแรกบริษัทยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายยังไม่ได้คาดหวังกับตัวคุณมาก นะจึงตั้งเป้าหมายน้อยๆเข้าไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงแรกเป็นช่วงของการปรับตัวเป็นช่วงของการเรียนรู้ดังนั้นคุณต้องได้เวลาในการเรียนรู้ด้วย สมมุติว่าตั้งเป้าหมายให้คุณสักประมาณเดือนแรก100,000เดือนที่2ให้ประมาณสัก 150,000 เดือนที่3ให้ประมาณสัก 200,000 อย่างเงี้ยค่ะแล้วทำไมเป้าหมายบริษัทถึงได้เพิ่มขึ้นล่ะเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเหตุเป็นผลกันเพราะว่าทักษะคนเราจะเพิ่มขึ้นตามอายุงาน ยิ่งเราทำงานหลายวันมากขึ้น ทักษะที่เรามีได้ฝึกฝนการพูดการคุยกับลูกค้าก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเป้าหมายคุณถึงต้องเพิ่มมากขึ้น และคุณก็ต้องพยายามเพิ่มเป้าหมายส่วนตัวตัวเองด้วย อย่างเช่น ภายในปีนี้ฉันจะต้องมีรถ ภายใน2ปีฉันจะต้องมีบ้าน อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นตัวอย่างในเรื่องของสิ่งของ หรือว่าเป็นตัวอย่างในระยะเวลาประมาณสัก 3-5 ปีก็ได้ที่คุณทำงานนี้อยู่นะคะ ต่อไปก็คือข้อที่4 ให้ท้าทายเพื่อนร่วมทีมให้มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการมอบรางวัลให้กับตัวเอง ถ้ามีการบรรลุเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะคุยกับเพื่อนร่วมทีมว่า วันนี้ เรามาแข่งกันดีกว่าว่าเราจะได้โทรหาลูกค้าได้มากที่สุด นะคะ หรือว่าวันนี้ใครขายได้มากที่สุด นะ ถ้าคุณทำได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นะคะ ครูน้อยเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยให้รางวัลตัวเอง อย่างเช่นอาจจะไปทานอาหารดีๆสักมื้อหนึ่ง หรือว่าคิดว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ ฉันจะมอบของขวัญสักชิ้นหนึ่งซื้อกระเป๋าใบเล็กๆสักใบหนึ่งให้กับตัวฉัน เป็นการกระตุ้นให้กำลังใจตัวเองนะ ให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวา แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นในการได้รับรางวัลชิ้นนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เรา ได้ซื้อให้กับตัวเอง แต่ก็ทำให้เราเนี่ยมีความภาคภูมิใจ นะคะ ข้อต่อไปก็คือข้อที่5 ให้เริ่มต้นวันแต่ละวันเนี่ยด้วยความสำเร็จ รวดเร็วและกระตือรือร้นนะคะ ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณเริ่มต้นวันใหม่เนี่ย ควรตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่น การคิดบวก ไม่ใช่พอมาถึงตอนเช้าปุ๊บ โอ๊ย รถติดเบื่อจึง เอ้ย อารมณ์ไม่ดีเลย ทะเลาะกับที่บ้านมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เอา ต่อไปนี้ให้เปลี่ยน เป็นการคิดบวก สมมุติว่าทะเลาะกับที่บ้านมา เราก็ถึงเวลาต้องมาทบทวนตัวเองแล้วนะ แต่ตอนนี้เราต้องทำงานก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำงาน เราก็จะไม่มีรายได้ เราก็จะไม่มีค่าคอมมิชชั่น เราก็จะไม่สามารถที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัวได้ นะ แล้วก็ได้แต่ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณมากที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆ ทำให้เรารู้สึก ขุ่นมัวหรือเปล่า แต่เราก็ต้องมีการตระหนักถึงในเรื่องของความรู้สึกตัวเองด้วย ถ้าเรารู้สึกตัวเองว่าเรารู้สึกขุ่นมัวตั้งแต่เช้าเนี่ย ให้เปลี่ยนละ นะ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมาก พูดกับตัวเอง incantation ทุกวัน ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกเก่ง คิดบวกเข้าไว้ แล้วพูดกับตัวเองดังๆที่หน้ากระจก หรือพูดให้กับใครฟังก็ได้ ฉันเป็นคนที่โชคดีมาก ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการขายทางโทรศัพท์ ฉันเป็นคนที่โทรไปหาลูกค้าแต่ละรายแล้วลูกค้าเนี่ยรู้สึกรักฉัน รู้สึกชอบฉัน รู้สึกอยากซื้อสินค้ากับฉัน ฉันมีความมั่นใจมาก ทุกสิ่งที่ฉันต้องการน่ะ ฉันทำได้ทุกอย่างถ้าฉันจะทำนะ สิ่งเหล่านี้นะ ให้คุณลอง incantation พูดกับตัวเองทุกๆวัน ฉันมีความมั่นใจมาก ฉันมีความเชื่อใจ ฉันสนุกกับงานมาก ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ฉันขายดี ฉันสุดยอด ฉันเป็น top sales อะไรประเภทนี้นะคะ ที่อวยพรตัวเองให้เป็นวันที่ดีนะ และสมองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้รู้สึกดีตามไปด้วย ให้เราพูดหลายๆครั้ง หลายๆครั้งจนเราคิดเชื่อว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงนะ ฉันจะโทรหาลูกค้าทุกคนที่นัดหมายหรือติดตามรอฟังคำตอบนะคะ หรือเป็นการวางแผนล่วงหน้า เช่นในวันนี้ฉันต้องติดตามลูกค้าในลูกค้า A ลูกค้า B เพื่อตอบคำถามเพื่อรอการปิดการขาย เมื่อเริ่มต้นวันเนี่ยให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะกระตือรือร้น คิดบวกจะช่วยทำการทำงานของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพนะและทำงานได้ดีมากขึ้น และเป็นวันแห่งชัยชนะทุกๆวันนะคะ ข้อที่ 6 ให้หลีกเลี่ยงการเริ่มต้นการโทรหาลูกค้าแบบลอยๆ ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีเป้าหมาย อันนี้สำคัญมาก ทำหน้าที่ไปวันๆ โทรไปเหอะ แต่รู้หรือไม่ว่าลูกค้าที่เราโทรไปแต่ละสายเนี่ยนะคะ เราต้องเห็นคุณค่าเขา เพราะนั้นหมายความว่าลูกค้าเนี่ยกำลังนำเงินมาให้คุณ กำลังนำค่าคอมมิชชั่นมาให้คุณ ถ้าคุณพูดได้ถูกใจ ถ้าคุณพูดแล้วเป็นเหตุเป็นผลทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ ดังนั้นอย่าเสียเวลาไปกับวันลอยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหากคุณตื่นขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีเป้าหมายในใจนะ หรือยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไร หรือรู้สึกว่าขาดแรงบันดาลใจ แทนที่จะคิดว่าเอาละวันนี้ก็คงขายไม่ได้อีกละ มันไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเริ่มต้นวันใหม่แบบนี้ คุณก็แพ้แล้วตั้งแต่ยังไม่เริ่มวันนะคะ ลองเปลี่ยนดูมาเริ่มต้นวันใหม่ โดยตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน อย่างเช่น วันนี้ฉันจะทำยอดขายให้ได้สักประมาณ 50,000 บาท ฉันต้องโทรหาลูกค้าให้ได้เพิ่มจากเมื่อวานอีกสักประมาณ 50 สาย เพื่อที่ฉันจะได้รับเงินค่าคอมมิชชั่นโอกาส เปิดโอกาสให้ฉันเนี่ยมีค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นค่ะและนี่คือการเริ่มต้นของผู้ชนะนะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยใน EP นี้หวังว่าคุณผู้ฟังอาจจะได้รับประโยชน์นะ และหยิบกฎพื้นฐานข้อที่2นี้ไปใช้นะคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้ใน EP แรกนะคะใน Inner Source Podcast และ YouTube นะและเริ่มต้นการทำงานที่ประสบความสำเร็จด้วยการวางแผนการทำงาน พบกัน EP หน้านะคะและเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสไปด้วยกัน ขอบคุณมากนะคะ